สวัสดีครับ MAX_NUMMM จะพาเที่ยววัด วัดสาขลา วัดสาขลา ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อเข้ามาในวัดแล้ว จุดแลนด์มาร์คของวัดคือพระสังกัจจายน์ มหาลาภองค์ใหญ่สีทอง ลักษณะรูปยืน ตั้งเด่นสง่าอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดครับ พระสังกัจจายน์เป็นเทพเจ้าแห่งความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมั่งคั่ง ด้วยรูปร่างอ้วนท้วม และมีใบหน้าที่เบิกบานอยู่เสมอครับ มีความเชื่อกันว่าหากได้กราบไหว้บูชาขอพร จากพระสังกัจจายน์จะส่งเสริมให้กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จ และไม่ขัดสนเรื่องเงินทอง อีกทั้งยังมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณะแข็งแรงครับ พระปรางเอนเป็นองค์พระปรางเก่าแก่ ตั้งอยู่บริเวณริมคลอง มีขนาดความสูงประมาณ 13 วา แต่เดิมตอนสร้างนั้นสร้างทรงตรง ไม่ได้เอนอย่างปัจจุบันครับ กระทั่งเมื่อประมาณ100 กว่าปีก่อน ได้เกิดน้ำท่วมขัง ผืนดินที่ลอยตัวอยู่บนโคลนเกิดการทรุดตัว องค์พระปรางจึงได้เอียงไปทิศตะวันตก ประมาณ 15 องศาครับ ศาลาเรือนไทยสาวกล้า ชาวบ้านร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เชิดชูวีรกรรมในการสู้รบกับพม่าครับ ด้านในมีรูปปั้นสาวไทยถือสากตำข้าว อันเป็นตัวแทนบรรพบุรุษชาวสาขลาครับ พญาครุฑเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจบารมี ชื่อเสียง การงาน การเงิน และความรักครับ ศาลามหาราช ด้านในเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตจำลอง พระพุทธชินราชจำลอง รูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาลครับ หลวงพ่อโตวัดสาขลา พระพุทธรูปขนาดสูงใหญ่ สร้างมาคู่กับวัดสาขลา แต่สร้างเมื่อใด ใครเป็นผู้สร้างไม่ปรากฏครับ หลวงพ่อโตเป็นศิลปะสมัยอู่ทอง ปางมารวิชัย ฐานบัวพระโอแบะ พระรัศมีเป็นเปลว พระพาหาแคบ เป็นที่เคารพบูชาของชาวสาขลาและเพื่อนบ้านใกล้เคียงครับ บริเวณข้างกันจะเป็นพระอุโบสถครับ พิพิธภัณฑ์เทพศรีสาขลา ภายในห้องจะจัดแสดงเทวรูปตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูและเทพต่างๆครับ ห้องพระเกจิอาจารย์ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ส่วนด้านข้างเป็นตู้โชว์ จัดแสดงรูปปั้นขนาดเล็กของเกจิอาจารย์ต่างๆครับ อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาด คือ ลอดโบสถ์ ลอดวิหาร ลอดใต้ฐานหลวงพ่อโตครับ เมื่อได้ลอดซุ้มประตูมาแล้วจะพบกับลูกนิมิต ลูกเอก ทำจากศิลาแลงอายุหลายร้อยปีครับ พระบัวเข็ม ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าดอกบัว สามารถมาลอยบัวขอพรพระบัวเข็มได้อีกด้วยครับ ส่วนด้านข้างของพระบัวเข็มนั้นมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังให้ได้สักการะครับ พระสองพี่น้องมีลักษณะครึ่งองค์หันหลังชนกันครับ พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยาครับ ใต้ฐานองค์หลวงพ่อโตยังมีพระพุทธรูปที่อยู่ใต้ฐานขององค์หลวงพ่อโตให้เราได้กราบสักการะกันครับ เราจะลอดท้องช้างออกจากใต้โบสถ์เพื่อความเป็นมงคลครับ ถัดจากโบสถ์และวิหารมาทางด้านหลัง จะเจอกับศาลาเพชร ภายในจะมีพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ พระพุทธบาทจำลอง เทวดาประจำวันครับ เรามาชมบรรยากาศกันครับ บริเวณโดยรอบของวัดบรรยากาศร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายมากครับ มีที่นั่งให้พักผ่อนอยู่เป็นจุดๆ แถมในวันเสาร์อาทิตย์ยังมีตลาดนัดเล็กๆ มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าต่างๆ อีกด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ